สวัสดีครับ วันนี้ เราจะดูโฆษณาของ มาม่าโอเค จริงๆ ผมก็ไม่รู้โฆษณานี้แต่นี่เป็นของสามปีก่อนนะครับแต่ผู้ชายหนึ่งคนจะแนะนำเราแล้วเราดูนิดเดียวแล้วก็ก็สนใจนะครับก็นี่เป็นโฆษณาแต่เกี่ยวกับอะไรนะ สงครามเกาหลีเหนือกับใต้ประมาณเจ็ดสิบปีก่อน ตอนปีสองสี่เก้าห้าปี
อืม
ก็ ทหารไทยก็มาช่วยเกาหลีใช่ไหมครับก็
เอาเขาก็มาช่วย
มาช่วยผมได้เวลาประมาณ หกพัน คน ช่วยมา แต่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน เสียชีวิตหรือว่า
อ๋อ
ป่วยเออ ก็ผมก็ได้ที่อะไรนะ ที่ไกลๆไม่ไกลกับกรุงเทพแต่มี ที่หมู่บ้านที่ อยู่ทหาร ก็ผมได้เร็วแต่จริงๆไม่เคยรู้เกี่ยวกับนี้แต่เรียกว่า
อืม
Little Tiger
อ๋อ
โอเค ดูก่อนเออ ขอเปิด
ให้หน่อยคร
ให้หน่อยคัรับ
บ
พกชาพิน
Are you okay?
โอเค
가져가. 그리고 잘 지내. 안녕 가전사. 지난 전쟁에서 함께했던 추억을 떠올리며 글을 쓴다. 힘든 전쟁이었지만 네가 있어 버틸 수 있었어.
เขาอ่านภาษาเกาหลีได้เหรอ เก่งมาก
มันเศร้ามากเลยเหรอเพื่อน
กูอ่านไม่ออก มากูอ่านเอง
ขอบคุณมากนะสำหรับทุกอย่าง
นี่เสียงมึงจริงปะเนี่ย
ขอบคุณมากนะสำหรับทุกอย่าง ทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาด้วยกัน ผมจะไม่มีวันลืม แม้แต่ครั้งแรกที่ผมเรียกชื่อคุณ
야, 너 이름 뭐야?
อะไรวะ
이름이 뭐냐고, 이름이? 어?
เฮ้
อ๋อขจรศักดิ์
가! 전! 서!
ขจรศักดิ์
수!
ศักดิ์
수!
บอกว่าศักดิ์ศักดิ์ศักดิ์ขจรศักดิ์
수!
ศักดิ์ได้ไหม
수!
ศักดิ์ไม่ได้เหรอ
สักไม่ได้เหรอ
가 자, 서!
เออ แล้วแต่มึงเลย
คุณยังจำกระสุนนี้ได้ไหม มันเป็นกระสุนนัดแรกที่คุณยื่นให้ผม ผมยังประทับใจอยู่เสมอ
야, 탄약 줘, 탄약!
อะไรวะ
탄 약 주라 고!
อะไรวะ
อะไร
อะไร
에모, 에모, 에모!
เอโม อ๋อ โอเค แตงโม
에? 아니, 수박 말고 왜 수박을 주고 있어? 이거 말고! 에모 달라고! 에모!
อ๋อ โอเคส้มโอ
아, 무슨 데! 이거 봐! 아이, 씨. 야, 아니, 이거 봐, 이거 봐.
อ๋อ
탄약!
โอ้
หรืออีกหลายๆเหตุการณ์ ที่ผมซาบซึ้งในตัวคุณ จนไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไง
อ้าวอ๋อ
และสิ่งที่อยู่ในห่อผ้านี้ ผมอยากให้มันเป็นตัวแทนของความรู้สึกทุกๆอย่างที่ผมมี
좀 이상하네.
ถึงแม้มันจะเป็นรสชาติแบบเกาหลีแท้ๆ แต่ผมก็ตั้งใจทำให้คนไทยอย่างคุณมีความสุข รสชาติแห่งความสัมพันธ์อันแนบแน่น
โอเค
อบอุ่น ร้อนแรง ตราตรึง เข้าไป ถึงหัวใจ
เป็นไรวะ
นี่แหละครับ คือเรื่องราวของมาม่าโอเรียนทัลคิทเช่นแบบแห้งรส Hot Korean รสชาติแห่งความสัมพันธ์ไทยเกาหลีที่มีมาอย่างยาวนาน เอ้า ค่ายระเบิดซะงั้นยูแทจองจะรอดไหมล่ะเนี่ย แล้วขจรศักดิ์จะทำอย่างไร มาลุ้นต่อภาคสองกัน มาม่าโอเค
มามาโอเค ไม่ไม่โอเคครับ <laughs> โอเค ตอนแรกเราคิดว่านี่เป็นโฆษณาเกี่ยวกับ เออนี่เป็นของมาม่าแต่รู้สึกว่าของทหารไทยกับทหารเกาหลี เกี่ยวกับพระ ประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจเออ แต่อ๋อก็ตลก
จริงๆตอนแรกคิดว่ามันเป็นมัน มันอะไรนะซีเรียส
เออ
แต่ไม่ซีเรียส
ก็ตลกเออ
อืมมันสุดท้ายก็มันตลกด้วย
เออ เออผมอยากรู้ว่าจริงๆตอน สงครามมีเวลากินราเมนหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> น่าจะตอนนั้นไม่มี
อาจจะไม่มีเนาะ
น่าจะไม่มี
ไม่มีเวลาที่ต้ม
เออเร็วนะเออไม่มีผัดมาม่า <laughs> อ๋อก็อ๋ออืมแต่ก็ตลกอ่าก็สนุกดี
ต้องกิน <laughs> ใช่
เคยกินมาม่านี้หรือเปล่าครับ
ยังไม่เคยนะครับ
ยังไม่เคยกินผมก็เคยกินก็ก็เออก็โอเคแต่ต้อง
อร่อยไหม
ถ้าใส่ผสมไส้กรอกหรือว่าหมู สามชั้นแบบนี้คิดว่าอร่อยกว่าหรือว่าก็ใส่กิมจิ
อืม
เออ
อ่ากิมจิ
เอออย่างเดียวก็ผมเจ็ดๆรู้สึกแต่เผ็ดมากเผ็ดมากแต่รู้สึกเจ็ดๆเผ็ดอย่างเดียว <laughs> จริงๆเผ็ดมากอ่า
<laughs> เผ็ดอย่างเดียว
เผ็ดอย่างเดียว <laughs> เอ
อร่อยไหม <laughs> โอเค
อ โอเค
<laughs>
ครับขอบคุณที่แนะนำโฆษณานี้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสวัสดีคัรับ
บ